อ้าว Tiger Fortune มาดูกัน auto ไป30รอบ เทอร์โบไป auto Fortune
Nice.
Auto Fortune แบบ auto ไป auto Fortune เกมเสือครับเราไล่ bet นะไป
Nice.
bet ที่10 บาทก่อนนะครับ ลั่นลั่นใช่แล้วลั่นลั่นนะ โอ้ยทำได้ก็เว้ย ทำได้แล้วเว้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
Yeah.
มาทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมาทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
Nice.
ไพ่มันจะตกไหมเนี่ยเกมเสือเนี่ยไพ่มันจะลงไหมเนาะ ไพ่ลงหรือเปล่าไพ่จะลงหรือเปล่ามาดูกันนะครับ
DJ Stefano.
สวัสดีคนดูใน YouTube ด้วยครับ เสียงเพลงดังไปปะ เอา เดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นนะครับรอก่อนนะรอก่อนนะ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับกิจกรรมมีแน่นอนนะครับ
Nice. Yeah.
มีโค้ดลงนะมีโค้ดลงนะครับเห็นหรือเปล่าเอ่ยมีโค้ดลงใน YouTube นะครับโค้ดลงใน YouTube นะ โค้ดลงใน YouTube นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ เอาไม่มาเลยเว้ย bet 30แล้วกันนะ50รอบแบบขำๆไป มีโค้ดนะครับ เอ้ยมีโค้ดลงนะครับใครทันโค้ดปะ มีใครทันโค้ดหรือเปล่า ใครทันโค้ดหรือเปล่า ใครทันโค้ดพิมพ์บอกหน่อยเร็ว
Nice.
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับมาแล้วเว้ย bet 30 บาทขอเต็มหน้าได้ปะ ได้ตัวอะไรเอ่ยโอ้โหได้ส้ม ยังดีวะแต่ขอเต็มหน้านะเอ้ยเหี้ยเกือบเลย ขอเต็มหน้านะอีกตัวหนึ่ง มา หากันไม่เจอไอสัตว์เอ้ย หากันไม่เจอไอ้เหี้ย วันอาทิตย์ที่แล้วพี่ไม่มาใช่ครับพี่ไม่มานะไปอีกรอบ ไปอีกรอบ อันนี้เอาอันนี้เอา มา เต็มหน้ามาเร็วเต็มหน้าให้พ่อหน่อยลูก ตัวท้าย หากันเจอหรือเปล่าไม่เจออีกแล้วไอ้เหี้ย ไม่เจออีกแล้ว ไปเรื่อยๆ เอามาอีกแล้วไม่ โอ้โห ส้ม เต็มหน้าทีไว้สัตว์ มา900มาก่อน รับไปอีก900เอ้ยโดดดีเว้ยเกมเสือโดดดีเว้ย โดดดีอยู่นะครับเกมเสือโดดดีนะครับ แต่ได้ไม่เต็มหน้านะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย ขอเกมนักมวยได้ครับได้นะมีใครได้โค้ดหรือเปล่าเมื่อกี้โค้ดใน YouTube มีใครได้เปล่า มีใครได้โค้ดใน YouTube ป่ะครับ ไป อ่ะพิมพ์99มาหน่อยเร็วพิมพ์99มาใหม่หน่อยเร็ว พิมพ์99มาจะหมุนกงล้อก่อนสักหนึ่งรางวัลไปเอาไปรางวัลหนึ่งก่อนเร็วใครยังอยู่ในไลฟ์เร็วพิมพ์99มา เฮ้ย ไม่มาเลยวะเฮ้ย ไม่มาเลยวะเฮ้ย ไป99มานะสวัสดีคุณมานะด้วยนะครับขออนุญาตเก็บรายชื่อก่อนนะครับเก็บรายชื่อแป๊บหนึ่งนะ99มานะชื่อในไลน์นะครับพิมพ์99แล้วทับชื่อในไลน์มานะครับคนแรกมานะนะครับ มานะคนแรกนะ มีมานะคนเดียวก็ได้คนเดียวนะหนึ่งนะสวัสดีคนหนึ่งด้วยนะครับ ใน YouTube นะครับใน YouTube นะเดี๋ยวเราแจกเรื่อยๆแล้วกันวันนี้ เอาไอ้เหี้ยผิด โดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว สวัสดีคนหนึ่งด้วยนะครับ เอ้ยขอเต็มหน้าทีวะไอ้สัส เต็มหน้าทีวะเต็มหน้าทีวะ 2,400 บาท 2,400 บาทไป 2,400 บาทไป กำไรเท่าไหร่แล้วเนี่ยกำไรเท่าไหร่แล้วเอ้ยกำไร 6,600 แล้ว เอามา 40,000 นะครับเอามา 40,000 นะวันนี้นะ 40,000 นะ ไป เดี๋ยวเก็บรายชื่อแป๊บหนึ่งนะครับมีมานะมีหนึ่งมีสันโดษนะครับ สวัสดีคุณสันโดษด้วยนะครับ อันนึงนะเก็บรายชื่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวหมุนออโต้ไว้สัก อะไรดีสัก30 รอบไปเปิดแม็กมาอีก คุณไกลพลอยสวัสดีคุณไกลพลอยด้วยนะครับมาทุกอาทิตย์เลยนะครับคุณไกลพลอย อัศดาก็มาทุกอาทิตย์เหมือนกัน อัศดาคนต่อไปไนท์ก็มาทุกอาทิตย์เหมือนกัน มีแต่ขาประจำเว้ย ปอโต้ก็นั่นเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับปอโต้นะ สวัสดีด้วยนะครับปอโต้ธนัทไกรทอง อันนี้ก็เห็นทุกอาทิตย์เหมือนกัน ต้องให้แล้วแหละครับเสือแตกแล้วโอเคครับได้เดี๋ยวหมุนกงล้อแล้วกันหมุนกงล้อเพื่อนๆจะได้เล่นด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ร่วมรางวัลกันด้วยนะ99ในเฟซ 99แล้วก็พิมพ์ชื่อไลน์มานะครับพิมพ์ชื่อไลน์มานะใครได้รางวัลก็ทักน้องแอดมินไปเลยนะครับ หรือว่าจะเอาทีเดียว รอเอาทีเดียวดีกว่าวันนี้รอทักทีเดียวนะ เกมเสือมาแค่นี้เหรอวะ เกมเสือมาแค่นี้จริงเหรอ
Nice.
เกมเสือมาแค่นี้จริงเหรอ
Nice.
ไม่มาแล้ววะ เกมเสือเริ่มเงียบ เกมเสือเริ่มเงียบ
Yeah.
ต่อไปไปเกมอะไรดีต่อไปไปเกมอะไรดีครับเด็กๆไป150 บาทเกมอะไรดีวะกินเอาไป ไปเป็ดละ50 บาทสัก30 รอบก่อนจากเกมเสือ ก่อนจากนะก่อนจากกันนะเกมเสือนะ รอนะสวัสดีคุณรอนะด้วยนะครับสวัสดีคุณรอนะด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ พิมพ์99มานะพิมพ์99แล้วชื่อไลน์นะครับ แมวเกมแมวต่อไปใช่ไหมเกมแมวได้ครับรอก่อนนะครับเกมแมวรอแป๊บหนึ่งนะรอเกมเสือจบก่อน ในเฟซพิมพ์99แล้วชื่อในไลน์นะครับเอ้ยอะไรอะ1,000 บาทมาไงเนี่ย ไม่ได้มองเลย ไปต่อไปต่อ กันทองไปดิ
Nice.
เดี๋ยว50เด็ก17รอบนี้หมดเดี๋ยวเปลี่ยนไปเกมแมวนะ เดี๋ยวไปเกมแมวแล้วกัน
Nice.
แมวนะ โอ้โห ทำท่าอีกแล้ว มันทำท่าอีกแล้วนะ อุ้ย12 รอบ เกมเสือแตกผมไม่ได้รางวัลแนะนำเกมเหรอครับ ทักไปทักไลน์ไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันแตกกำไรปะวะกำไรอยู่กำไร 6-7 พันอยู่เกมเสือไปทักไปเลยครับ ให้นะเกมเสือให้นะงั้นอะ ทักไปรอเลยนะครับ หรือไม่ก็เก็บรางวัลไว้ขอทีเดียวก็ได้เอ้ยมาอีกแล้วมาอีก1,000 บาทลั่นโค้ดหน่อยครับเมื่อกี้เพิ่งลั่นไปนี่ทันหรือเปล่าหรือเพิ่งมาเอ่ย เพิ่งมาหรือเปล่า เพิ่งมาหรือเปล่าเอ่ย ลองกดมือดูดิ เอาตัว10 รอบไปเผื่อแม่งมา มันไม่มานานละ โอ้ยทำท่าอีกแล้ว ทำท่าอีกแล้ว ทำท่าอีกแล้ว ทำท่าอย่างเดียวเลยเว้ยเกมเสือ โอ้โห ได้ครับทักไปทีเดียวก็ได้นะทักไปทีเดียวก็ได้นะครับ จะได้แบบรอรางวัลอื่นไปด้วยไงถ้าทักไปตอนนี้เราพับหน้าจอพอแจกรางวัลก็ แล้วแต่
Nice.
อันนี้แนะนำนะแนะนำนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเกมกันเดี๋ยวเปลี่ยนเกมกัน